อาจารย์ต๋อง
ครับผม
นี่คือ
เป็น
พี่สิงห์งามค่ะบ้านหนองแค่ค่ะ
คุณ
นี่ครับผมนายสำรวยสิงห์งามครับ
ครับผม
เป็นเจ้าของไร่มัน
สวัสดีครับพี่น้องทางบ้านครับวันนี้ผมเดลิคอนโก้เกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืนครับวันนี้ได้มาสัญจรอยู่ที่สว่างแดนดิน แล้วก็พามาชม ไร่มันสำปะหลังครับนะฮะก็เป็นที่ประทับใจนะครับวันนี้ผมมาส่งเสริมการตลาดนะครับลงพื้นที่อย่างเข้มข้นเลยนะครับแล้วก็แปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็ ใช้ปุ๋ยนะครับสองสูตรเดี๋ยววันนี้จะบอกว่าสองสูตรเขา mix กันยังไงนะเดี๋ยวสอบถาม เจ้าของสถานที่ด้วยประมาณนั้นครับว่าสูตรที่เขา mix กันยังไงแต่ที่ทราบว่าและเบื้องต้นก็คือใช้ตัวรวยดินกระสอบเขียวนะครับ อันนี้ครับอะมิโนฮิวมิกนะครับนี่ครับตัวนี้ครับสุดยอดมากๆเลยที่กำลังฮิตกำลังฮอตเลยแล้วก็ตัว633นินเพชรนะครับเขาใช้สองสูตร mix กันเขาทำกันยังไงใส่ยังไงระยะไหนเดี๋ยวสอบถามผู้ใช้จริงๆเลยนะครับโอเคครับอ้าวเดี๋ยวผมก่อนหนึ่งครับขอสวัสดีทั้งสามท่านก่อนสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีคุณแม่ด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีคุณพ่อด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ต๋อง
ครับผม
นี่คือ
เป็นตัวแทนร้านปุ๋ยครับ
ครับ
ร้านบ้านปุ๋ย ที่บ้านน้องแค ตำบลค้อใต้อำเภอสว่างแดนดินครับ
ครับอยู่ท้องถิ่น
ก็ท้องถิ่นในตำบลนี้
แถวนี้ก็คือเราปักหมุดที่นี่แล้วนะครับก็
ใช่
เน้นเป็นตัวแทนตัว รวยดิน
ใช่ครับ
กับ633 สองตัวนี้ใช่ไหม
ใช่สองตัวสองตัวเป็นหลัก
สองตัวเป็นหลักนะ
ใช่
ใช่ครับโอเคก็วันนี้เราก็ลงพื้นที่กันแล้วเราก็มาสอบถามผู้ใช้เนาะ คุณแม่ครับ
ค่ะ
บอกชื่อทางบ้านก่อนก่อนอื่น
สวัสดีค่ะ แม่พี่สิงห์งามค่ะบ้านหนองแค่ค่ะ
คุณพี่สีงาม
แม่พี่สุรธีสิงห์งาม
อ๋อ
สุรพีศรีงาม
ครับสุรพีสีงาม
<laughs> ชื่อเอิญเลียนเอิญสันสันแม่พี่
แม่พี่โอเคคุณพ่อครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายสำรวยสิงห์งามครับ
ครับผม
เป็นเจ้าของไร่มันครับ
ครับผมทั้งสอง สิ
เป็นแฟนกันครับ
เป็นกัน โอเคนะแล้วก็
<laughs>
ทำมันอย่างเดียวไหมหรือว่าทำอย่างอื่นด้วย มีปลูกอย่างอื่นไหมนอกจากมันแล้ว
ก็ปลูกเขาละค่ะไม่จะปลูกเขาก็ปลูกเขา
มีมันกับข้าว
ปลูกเขาแต่วันนี้เรามา
อะค่ะ มากกว่านี้มาเขามั่นค่ะค่ะ
คุยเรื่องมันกันเนาะอันนี้มันพันธุ์อะไรครับข้างหลังเนี่ย มันที่
เขาเรียกพันธุ์อีดอครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่
พันธุ์อีดอ
ชื่อจริงๆยาวๆไงแต่ คนพื้นที่เขาเรียกพันธุ์อีดอ
พันธุ์อีดออู้งามมากเลยอันนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย ตั้งปลูกตั้งแต่เดือนไหน ตั้งแต่เริ่มปลูก
จุลาครับ
ตุลาก็ตุลาเนาะ ตุลาก็ นับพฤศจิกา ธันวา มกราเดือนนี้กุมภาเข้ากุมภาเนาะ
ค่ะ
กุมภาก็เพิ่ง3 เดือนกว่าๆเนาะ3 เดือนกว่า3 เดือนครึ่ง
สามหนึ่ง
มัน3 เดือนครึ่งครับผมงามมากผมต้องบอกเลยว่าที่ใบดมนี่เดี๋ยวงามมากเดี๋ยวจะมีบรรยากาศให้ชมนะครับแทรกให้พี่น้องดูกันนะครับเดี๋ยวพาชมลงพื้นที่ด้วยนะครับ วิธีการใช้ก่อนถามก่อนนะก่อนจะเรื่องอื่นใช้ก่อนสูตรแรกนะคุณแม่คุณพ่อเนี่ย
นะครับ
ค่ะคุณพ่อเป็นผู้วานค่ะให้คุณพ่อ
อ๋อคนไหนเป็นคนหวานอะคนหวาน
อ๋อผมครับ
คนหวานครับ
ที่เอาสูตรนี้หว่านลงไปเพราะว่า
รวยดินสูตรกระสอบเขียว
ที่หว่านก่อนหว่านแล้วก็ยกล่องขึ้น
อ๋อใช้รวยดินนี่คือหวานแล้วก็ยกล่อง
หว่านเราจะได้หว่านง่ายๆ
ครับ
ดินไถใหม่ๆแล้วก็ยกล่องขึ้น
อืม
เก็บ ปุ๋ยหุ้มใส่ในนี้ไว้เลย
อ๋อหมายความว่าในพื้นดินเนี่ยมันเต็มไปด้วยรวยดินแล้วนะครับเป็นสูตรที่เราเสร็จแล้วเราก็ยกล่อง
ครับ เป็นตัวกระตุ้นตอนแรก
แล้วเราก็ปลูกมันลงไปครับ
ครับ
โอ้โหแล้วนี่ ที่ใช้ไปเนี่ยตั้งแต่ใช้มาเนี่ย มันถูกใจยังไงบ้างครับเห็นความเปลี่ยนตายังไงบ้างเปลี่ยนใจเปลี่ยนตาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ถูกใจยังไงครับ
มันเปลี่ยนทุกวัน
เหรอ
ครับไอ้พวกนี้เปลี่ยนทุกวัน2 วันเผลอไม่ได้3 วันเผลอไม่ได้
เหรอ
ครับ
อืม
ไอ้ถ้า เปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมีนะครับพวก 15หรือพวกอะไรพวก
ครับ ครับครับ
ดังๆของเขา
อืม
ไอ้นั่น3 วันเขียวไอ้นี่ก็3 วันเขียวเหมือนกัน
คือความเขียวเขียวเหมือนกัน
ก้มเขียวครับเร็ว
แต่เขียวบ่จืดค่ะเขียวบ่จืด
เร็วเขียวไม่จืดเลยทีนี้
แต่ว่าเขียวของเราคือเขียวไม่จืด
เขียวเสมอ
ไม่จืดเขียวแข็งแรงเขียวใบ
เขียวเสมอ
ค่ะ
หนา
ตามสายตานะครับอย่างนี้ครับเดี๋ยวเห็นเราเห็นกับตานะครับแล้วก็มันมีแปลงตัวอย่างที่เทียบอยู่แล้วเนาะแต่เราไม่ต้องคุยกันเนาะแต่เห็นชัดเลยว่าอันนี้งามจริงงามผมเห็นก็คือว่าถูกใจนะพี่น้องทางบ้านและเจ้าของที่ถูกใจมากๆด้วยครับบอกนี้งามมากครับ
ค่ะ
ของเขาตรงข้าม
พวกอื่น
คนอื่นเขาแต่ความ
ค่ะ
เขาบอกอยู่ก็บอกเขาอยู่เขาก็ถาม
งามของเราเป็นไง
<laughs>
ก็บอกเขาอยู่
คนละอย่าง
อย่างว่านะมันมีแล้วแต่คนแนะนำเข้ามาเนาะแต่ของเรางามมากเลยผมเห็นชัดมากเลยเห็นบอกว่าข้างในนี่สูงท่วมหัวไปแล้ว
ครับสูง
สูงท่วมหัวเลยครับนี่ครั้งนี้ก็สูงเยอะมากเลยถ้าผมยืนนี่เกือบท่วมหัวผมเหมือนกันเนี่ยตรงนี้นะครับอาจารย์ต๋องว่าไงครับเห็นแล้ว
ท่วมนะครับ
โอ้ผมมัน มาดูบ่อยๆโอเคประทับใจเลยครับ
ประทับใจเลย
ใช่
อันนี้เลยแค่คุยเรื่องมันนะถ้าคุยเรื่องข้าวนี่ยิ่งอึ้งนะครับเห็นไปใส่ข้าวว่างามมากเลยนะเอาเราคุยเอาคุยเรื่องมันก่อนอันนี้พอปรากฏว่าใส่รองพื้นรวยดินไปแล้ว ไล่ตัวแต่งหน้าแหละครับไอ้633เนี่ยใส่ตรงช่วงไหนเดือนไหน
ใส่ ประมาณ2 เดือนเลยป่ะ
มันกำลังแตกพุ่ม
ประมาณ 2 เดือนแตกประมาณ
แตกพุ่ม
ค่ะ
แตกพุ่ม5 ใบ 8 ใบ
ประมาณ5 ใบ 8 ใบ
ครับ
ค่ะ
เราก็ใส่สูตร633 แต่งหน้านะครับก็คือ6
ครับเราก็
ไร่ 4 สอบ อันนี้4ก็โอเคนะใช้ได้เลยแต่ถ้าทุนเยอะๆ
โอ้โห
6 ไร่ 6 กระสอบ
ครับเป็น
6 ไร่ 6 กระสอบ6 ไร่ 6 กระสอบอันนี้พอใจไหมล่ะ
พอใจแล้วครับ
มากๆเลยไหม
สำหรับปุ๋ยนะครับ
ผมมาปุ๋ยดิเราคุยเรื่องปุ๋ยกันอยู่ครับ
สำหรับปุ๋ยครับ ว่า ราคาถ้าราคาดีก็จะพอใจครับ
มันแล้วมันตอนนี้ราคาครับราคาทุกๆปี
3 บาทกว่าครับ
หุ้ย2 บาทกว่าดีนะอาจารย์
3 บาทกว่า
อืม
ก็ดีอยู่
3 บาทกว่าดีนะมันนะถือว่าใช้ได้นะ
ตั้งแต่โควิดมานี่ใช้ได้อยู่ราคามันดีอยู่ ขึ้นเรื่อยๆ
กู3 บาทกว่านี่ถึงว่าใครๆก็อยากหาเช่าที่ทำไร่มันกัน เจ้าของก็อยากทำเองเหมือนกันนะ <laughs> เรื่องจริงงั้นอ๋อผมไม่แปลกใจเลยถ้า 3 บาทกว่ามีคนอยากทำ
ผมไม่เคยทำนะ ไม่เคยทำหัวมีหัวใหญ่ถ่ายรูปไว้หมดแหละ
แค่เคยใช้รอบหนึ่งแล้ว
อ๋อเคยใช้มารอบหนึ่งแล้ว
เคยใช้แล้ว ตั้งแต่ฝึก
เกรงใจใช้แบบเกรงใจเลย
ปลูกมันครั้งแรก
ครับ
ก็เริ่มเห็นประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็มาใช้กับที่นี่เนี่ย
ครับ
จะเยอะหน่อยที่นี่
จนว่าผมได้ข่าวที่คุยกันเมื่อกี้นี่ว่าประทับใจกับท่านโผลสามเหมือนกัน
ครับ
งามมากเลยถูกใจเลยลงตัวเลย
ลงตัวเลย
ต้นก็งามก็แข็งแรงพร้อมต้นแข็งแรงพร้อมต้นงามพร้อม
ถูกใจ ต้นงามด้วยแข็งแรงด้วย
ต้นแข็งแรง
เอาเรียกว่าตอนนี้คือมันเนี่ยประทับใจแหละครั้งต่อไปก็สั่งกันสั่งใช้กันแหละเนาะ
คือ เข้าได้แต่ยี่ห้อนี้ละมั้ง
นี่ ขอบคุณครับ
เอาจริงครับ
เชียร์ทางบ้านด้วยบอกว่าต่อไปใช้แต่ยี่ห้อนี้นะฮะ <laughs> โอ้โหสุดยอดเลย
เพราะ
ก็คืออย่างนี้พี่น้องทางบ้านครับงั้นสูตรเรื่องมันอ่ะสูตรลงตัวเลยก็คือรองพื้นนี่นะครับตัวนี้ครับอะมิโนฮิวมิกครับสูตรรวยดินกระสอบเขียวแต่งหน้า นี่ง่ายเลยเอาคิดสองอย่างรวยดินกระสอบเขียวแต่งหน้า633จบเลยมันสำปะหลัง
ใช่
ถูกใจด้วย
633กับรวยดิน
ของผู้ใดผู้ใด
ผ่านเลย
ของ ตะลุ่งตุ้ย
โอเคโอเค
งาม
เพราะว่ามีแต่
ตัวอย่างก็มี
นี่แนะนำ
ไอ้รายใหญ่ๆนะมันมาถามว่าผมใส่ปุ๋ยอะไร
ให้ญาติพี่น้องใส่คือกัน
ครับ
เขามาถามว่าใส่ปุ๋ยอะไรนะไอ้เจ้าใหญ่นี่ก็มา
ครับ เจ้าข้างๆเนี่ยนะ
เนี่ยเจ้า100 200ไร่เนี่ยแถวเนี่ย
เขาไม่เห็น
มัน ก็มาถามมันนะ
ว่าใส่ปุ๋ยอะไร
ใส่ปุ๋ยอะไร
โอ้งามครับอยู่ติดถนนเลยใครเข้ามาก็เห็นครับคือเห็นซ้ายและเห็นขวา
ก็
ซ้ายขวาที่คนละอย่างนะแล้วปลูกพร้อมกันด้วยนะ
ครับปลูกเดือนเดียวกัน
พร้อมกัน
ปลูกเดือนเดียวกันปลูกพร้อมกันแล้วคนละแบบเลยระหว่างปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์เราอินทรีย์เคมีเราก็ต้องพูดอย่างนี้นะอย่างนี้เห็นชัดมากเลย
จ้ะ
คุณแม่ บอกสำเนียงท้องถิ่นให้แนะนำให้ใช้ปุ๋ยนิดหน่อย
<laughs>
<laughs> ว่ามาใช้ลองใช้ดู
แล้วค่ะพี่น้องทั้งบ้านก็ผู้ใดสนใจก็เอาไปใส่ได้ค่ะงามอีหลีเอามาใส่แล้วนี่ประทับใจหลายเนี่ย
ครับ
บ่แพงพร้อม
ไม่แพงด้วย
บ่แพงพร้อม
ไม่แพงด้วย
ค่ะ
ครับผม
มันก็งาม
มันก็งามข้าวก็งาม
นี่แหละปุ๋ยยุคนี้มันต้องใส่อย่างนี้
ค่ะ
อ้าว
ก็ยายก็แนะนำให้พี่น้องใส่นำกันญาติๆก็ใส่แนะนำให้เขามา
ยุคนี้มันต้องใส่อย่างนี้
อ๋อเจอใครแล้วเขาบอกเหมือนกันอ๋อนี่เขาว่าดีบอกต่อครับพี่น้องครับดีใช้ดีบอกต่อคุณพ่อสักนิดนึง
ใส่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แนะนำนิดนึง
ครับอันนี้ ผมเป็นคนพิจารณาเป็นพิเศษนะครับแล้วก็สังเกตเวลาปลูกเวลาทำอะไรเวลาปลูกผักปลูกอะไรปลูกข้าวก็ต้องดูว่า ปุ๋ยที่เราใส่ไปมันดีจริงไหมกี่วันผมจะเป็นคนช่างสังเกตอย่างนี้แล้วไอ้ตัวนี้มันก็สูตรต่ำแล้วก็เป็นพวกปุ๋ยอินทรี บวกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันบำรุงดินได้อยู่แต่มันจะงามจริงๆเหมือนปุ๋ยสูตร ใหญ่ๆเขา เยอะๆเขามัน
อ๋อที่เราเคยใช้อยู่เมื่อก่อนนี้
ที่เคยใช้อยู่ก็ไม่กล้าที่แรกก็ไม่กล้า
อ๋อ ครับแต่พอใช้แล้วเป็นไงครับ
แล้วพอใช้แล้วก็เริ่มโฆษณาเลยขนาดไม่ได้เงินเดือนนะเนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากครับไม่ได้เงินเดือนครับแต่โฆษณาเพราะว่าถูกใจผมอาจารย์ต๋องคุณแม่คุณพ่อนะครับแล้วก็ มาเยี่ยมชมที่แปลงนาที่สว่างแดนดินนะครับก็แบ่งมีคลิปแบ่งปันให้ พี่น้องทราบกันว่าสูตรที่ทำกับมันสำปะหลังเนี่ย ก็ใช้2ตัวนี้ก็ผ่านเลยนะครับ
ก็อยากให้ใส่ทุกบ้านเลยแหละมันโอ้ save ได้เยอะมันราคามันคนละอย่างนะ
ราคาไม่แพงด้วย
ครับ
แล้วผลผลิตก็ชัดเจนมาก
ใช่ผลงาน
ถูก
ความ
ชัดเจน
ปี
งามชัดเจน
มาก
ที่ปุ๋ยขึ้นด้วยเราทุนน้อยอยู่แล้วหันกลับ
ผลงานได้ด้วย
เอาลอง
เหมาะสำหรับคนทุนน้อยฝากคลิปดีๆไว้กับพี่น้องทางบ้านครับนะมันสำปะหลังข้าวพวกนี้ผ่านเลยนะครับเริ่มต้นจากรวยดินส่วนกระสอบเขียวแล้วนี่แหละนะครับยูมิกอะมิโนแล้วก็รอบ2แต่งหน้าก็633จบเลยมันสำปะหลังผ่านชิวครับเรียกว่าฟันธง
ที่แรก
100% ไหมครับ
ค่ะ 100%
100% ครับ
100% 100% ครับโอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์ต๋องคุณแม่คุณพ่อครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปชมกันเนาะกับบรรยากาศใน
100% ครับ 100% ครับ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 
เดี๋ยวไปเดิน
ไร่มันกันโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ